นี่ดอกงามๆ นั่นแหละ โอ้โห ดูดิ เยอะแยะเลย
ใช่
นี่นี่นี่ ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้น
อุ้ยอ่ะ
เก็บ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 
หัวขาด
ว้าว เยอะแยะเลยนี่ ดูดิ โอ้โห ดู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  ว้าว นี่นี่ นี่ อันนี้กำลังตุ้มๆ โอ้ย ดึงหัวเขาจนหลุดหมดแล้ว ดึงหัวเขาจนหลุดหมดแล้วนะนี่เอ้ย
พี่ยุ้ยใจเย็น
อ่ะ <laughs> ใจเย็นๆ อ่ะ เก็บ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 
แนนไม่ตัดหรอก
เก็บเก็บ อ่ะ <laughs> แนนนี่บอกไม่ตัดหรอก อ่ะ
ฝากอันนี้ใส่กระเป๋าหน่อยเดียว
ไหน โอ้ย เร็ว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  เขาไม่รีบเลย ยุเก็บหมดแล้ว เร็ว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  นั่นนี่ นู่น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  โอ้โห นู่นนู่น โอ้ย นี่ นี่ งามมากละ นี่ โอ้โห ตอนแรกพี่ยายบอกว่าไม่ออกมา เดี๋ยวนี้ออกแล้ว โอ้ย ลั่นทั่วป่าเลยเธอ
ต้องมาเรียกกูเลย
เก็บไปเลยนี่ โอ้ย นี่ดูดิ แต่มันอันนี้แล้วนะ ดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้อะ ไม่รู้กินได้ไหมนะนี่
นี่กินได้สวยๆ นี่
โอ้โห
ตายเลย
มันกำลังอร่อยเลย
กำลังตะมุตะมิเลย อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ นี่
ขอบคุณจ้ะ
สองอันเล็กๆ
สมน้ำหน้าแน่นี่ พี่อ้อมไหมพี่
พี่แอนไม่เอา
ฮะ สตีฟบอกว่าอย่าหลงเด้อคนนี้อะ เอ้ย ไม่มีทางหลง ครึ่งทางบ้านแล้วเนี่ย
เรามาเห็ดผึ้งขาลายนะคะ โอ้ย หมู่บ้านนี้จะมีแต่ขาลาย ไม่มีผึ้งหวานนะคะ ดังนั้น เพื่อนๆ เก็บกันสนุกสนานเลย ว้าว เพื่อนคะ นี่คือ เห็ดผึ้งป่า เห็ดผึ้งขาลาย ตอนแรกพี่ยายบอกว่า เหนื่อยละ เก็บเห็ดผึ้งหวานใช่ไหมคะ เหนื่อยละ ไม่ไปละ พอเขาได้ยินเสียงเรากรี๊ดนะ โอ้โห นางออกจากรถแล้วก็วิ่งมา <laughs> พอนางวิ่งมาเนี่ย คนอื่นเขาก็เก็บไปหมดแล้ว โอ้โห ไม่มี ฝั่งนี้ไม่ออก ฝั่งนี้มีแต่เห็ดแก่ๆ ไม่มีฝนอ่ะ ถ้ามีฝนนี่ดี อ้าว อุ้ย ฝั่งนู้นก็เหมือนดูมีนะ แต่ไม่ไปละ นี่เห็นไหม แก่หมดแล้ว เพื่อนๆ คะ ดอกที่ออกนี่ก็แก่แล้ว นี่เห็นไหม โอ้โห
คนแก่สองคนบอกจะไม่ออกจากรถ กระโดดออกจากรถเลย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแกมาอยู่ไม่ใช่เหรอ เรากลับบ้านแล้ว
ไม่มีแล้ว
โอ้โห
นี่ก็ได้เยอะอยู่
รู้สึกดอกนั้นนะใช่หรือเปล่า ไม่รู้ดอกนี้ใช่หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ อันนั้นเป็นดอก
ไม่ใช่ มองไปก็
มันเป็นไอ้นี่ เห็ดพิษ โอ้ย สายตาพี่เนี่ยเดี๋ยวนี้แยกมากเลย มองไม่เห็นเลย ถ้าไม่ได้ใส่แว่น
เจ้าสน ไม่มีแล้ว
ไป นี่นี่ปะ ออกถนน โอ้ย เธอยังเจออยู่เหรอ เดินตามหลังฉันมายังเจออยู่เหรอ อ่ะ กระโดดตรงนี้นะ กระโดดเด้อ กระโดดเด้อ ไม่เอาดีกว่า ใจไม่กล้าพอ อ่ะ โอ้โห เนี่ยค่ะ ถนนใหญ่ๆ สองข้างสามารถมาเดินออกกำลังกายได้นะ ถนนสายนี้ตรงมาก ดู อื้อหื ใครที่มาฝึกขับรถเนี่ย ถนนสายนี้เหมาะมากนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าไม่มีรถวิ่งผ่าน มันเป็นแบบเขาเรียกว่าถนน อะไร เขาเรียกว่าถนน Country Road นะคะ ก็คือไม่มีรถผ่าน มีแค่พวกทำงานทำสวนอย่างเงี้ยผ่านนะคะ ดังนั้นใครที่มาฝึกขับรถเนี่ย เส้นนี้จะดีมากนะคะ โอเค แค่นี้เลยเด้อ นี่สองคนเดินมาแล้ว
โอ้ย เห็ดอีหยังนี่
นี่ เห็ดเหลืองก็มีนะ
เห็ดเหลืองแต่
แถวนั้นนะดูดีๆ ก็ยังมีอะไรนะ ผึ้งขาลายอยู่นะ
ในนี้เหรอ
เออ